วันนี้มาอยู่กับช่องเอกพาเที่ยวไทยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่เป็กกี้โครฟนะครับ จันทบุรีนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ที่พักก็เป็นยังไงบ้างครับ ไปกันเลยครับผม เดี๋ยวเราพาพวกชมบ้านพักหน่อยน้องโฟโต้ครับ นี้เราเดินเข้ามานะครับ ก็จะมีเป็น เดินนะครับผมทางเดิน สวยงามมากนะครับ ก็จะมีเป็นบ้านพักนะครับ เป็นบ้านพักนะครับ ครับก็จะมีเป็นโซนบ้านเป็นอย่างนี้นะครับผมก็จะมีสระว่ายน้ำข้างหน้านะครับ ไปสะพานไม้นะครับผม ครับเราก็จะมาชมกันเลยครับ ตอนนี้ตอนเช้านะครับ ก็สามารถ ลงเล่นน้ำได้เลยครับ ถ้าเราเป็นพักแบบพูลวิลล่านะครับ ก็จะมี สระน้ำอยู่หน้าบ้าน เป็นหลังนี้นะครับผม แล้วก็เดินอยู่ที่ตรงสะพานไม้นะครับ แต่ละหลังเขาก็จะมีให้ถ่ายรูปนะครับผมเป็น รูปวาดอย่างนี้นะครับ นี้เราก็เดินเข้ามาอีกโซนหนึ่งนะครับ โซนนี้ก็เป็นโซนวิวสวนนะครับผม ก็จะเป็นบ้านพักที่เป็นห้องห้องนะครับผม นะครับ ก็จะเป็นห้องห้องแบบนี้นะครับ ลองเข้าไปดูใน Agoda ได้นะครับ ก็จะมีช่วง ราคาพิเศษนะครับ ราคาโปรโมชั่นสำหรับวันธรรมดานะครับ ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นอีก rate ราคาหนึ่งนะครับ ครับ ก็จะมีหลาย สไตล์นะครับผม ครับ มีให้เลือกหลายแบบเลย อันนี้ช่องเอกพาเที่ยวไทยก็ได้มาครั้งแรกนะครับผม ก็หลังจากที่ดูเพื่อนๆใน Facebook ต่างๆนะครับ ที่เขามาเที่ยวกันนะครับ ก็ รู้สึกว่าโอเคอยู่ครับกับ ราคานะครับ ก็ สวยงามครับ ที่พักแห่งนี้นะครับ ก็ติดทะเลเลยครับผม ทะเลอยู่ข้างหน้าครับ ก็ข้ามถนนไปก็ถึงนะครับผม นี่ครับห้องพัก ได้วันนี้เราพักอยู่นะครับห้อง 5106 นะครับผม ครับไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเอกพาเที่ยวด้วยนะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปเราจะพาไปเที่ยวไหนกัน นะครับผม สวัสดีคุณผู้ชมหน่อยครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ